สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่องวุธกาฬสินธุ์ครับผม เขาเด้อพี่น้อง อีกแล้ว ครับมีอะไรเมนูอะไรบ้างเนาะครับ มีอะไรบ้างดูนะ เนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้าวเปล่าครับ <laughs> ผัดผัก รวมมิตร ผักหมูนะครับ ขนาด นี่คนครับ ป่นปลาทู ใหม่ๆสดเลยนะครับ ได้ผักสักหน่อยครับได้ผักสักหน่อย เนื้อหิวยัง
แล้ว
ครับ มากินข้าวได้ครับพี่น้อง ผัดคะน้าไส้หมูครับมะเขือเทศแล้วก็ ป่นปลาทูนะครับ มาได้ครับบัตเตอร์นี่ มาได้ครับพี่น้องครับ ผัด คะน้า มะเขือเทศกับหมู แล้วก็ ป่นปลาทู รสเด็ดรสแซ่บนะครับ
แม่เอาส้อมมาให้หน่อย
นะครับ ป่นนะครับ ปลาทูครับ โอเค
หนูกินข้าวคำใหญ่มาก
แล้วชอบผัดผักวะ ไหม
ใช่ค่ะ
ผัดผักครับ แซ่บอร่อย ผักสดๆเนี่ย ผักหอม หลายอย่างครับ บัวบกผักสะระแหน่ ผักอะไรนะผักชี ผักอะไรเขาเรียก หอมเปรย์ ต้นหอม เป็นปลาทูนะครับ มีร้านขายเสื้อผ้านะครับพี่น้อง ที่มูลนะครับ แวะมาได้นะครับเสื้อผ้านะครับ ร้านแม่ต้อย กุ้งนะครับ ได้อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับ ที่ไก่อัน ที่แยกสะพานมุนนะครับพี่น้อง ลงสะพานมานะครับ กะมาทางโขงเจียมนะครับอยู่ ห่างจากที่แยกสะพานมุนประมาณ100 เมตรนะครับ ตรงข้ามกับ ร้าน พี่บูนหมูยอนะครับ แวะมาได้นะครับโทรมาได้เลย ทักแชท Facebook วุฒิกาฬสินธุ์มานะครับ แล้วโทรมาเบอร์ผมก็ได้0970164903นะครับ
อยากกินเป็น ผม ผม <laughs> ผม
อร่อย
ซื้อเสื้อผ้าช่วยยูดาได้นะครับ ยูดา เสื้อผ้ามีแบบไหนผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ใช่ค่ะ
แฟชั่นนะครับมือแรกมือสองก็มี มาเบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง มาเรียกเบิ่งก่อนนะครับราคา ไม่แพงครับ
หืม เลยเขียวอยู่
ถือเท่าไหร่นะ หลักร้อยเนาะ ไม่แพง สวยงามไม่แพงเลย
หลักสิบหลักร้อย
ไม่ไปทางอุบลว่าเรียนกับ ไปร้านพี่ชายจอนนี่แซบเนาะนะครับผม สงกรานต์นี้นะครับแวะไป ทานข้าวทานอาหารก่อนนะครับ แซ่บๆนะครับราคาเป็นกันเอง ไม่แพงนะครับ น้องกำลังเดินทางกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยนะครับพี่น้อง การปีนี้ก็ ม่วนๆมีความสุขนะครับ ขับรถดีๆนะครับผม เมากะพักก่อนนะครับ วินนะครับ วินหัว เซาวินก่อนจั่งขับนะครับ
เอาอีกไหม เอาแบบนี้แบบนี้ อันนี้ กินอันนี้มาก่อน อันนี้มันทั้งวันนะกลัวมันท้องเสีย อันนี้แบบเพิ่มข้าว
อายุดาฝากร้าน แม่ต้อยอากุ้ง ใช่เจ๊ต้อยอากุ้ง
ซื้อกันเยอะๆนะ
ว่าไง
เราพูดไม่เป็น
ฝากร้าน
จะยิ้ม
มา อุดหนุนได้หลายนะครับผม <coughs> ใครอยู่ใกล้ๆใคร อยู่ต่างจังหวัดที่ผ่าน ถ้าผ่านมาทาง
น้ำอะไรทำไมมาใส่อย่างนั้นนะ
พิบูลก็แวะมาได้นะครับ
ลงไป
ในกลับมาบ้าน ผ่าน ทางพิบูลนะครับ พอผ่านก็แวะมาก่อนรถครับ อยากฟังเพลงพวกซองนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ มาได้เลย นะครับ เพลงสตริงลูกทุ่งเพื่อชีวิต เป็นวงกะ ต้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าอยาก เป็นวง 24 ชั่วโมงนะครับ โทรมาได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ร้อน
<laughs>
มาหรอ
ร้อนมากเลย
ร้อนเนาะ24 ชั่วโมงเนาะ มันเสียไปแล้ว
ก็จะแบบเซเว่น
เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะนะครับอนุญาต
ขอบคุณพี่น้อง
ทานข้าวก่อนนะครับกับยูดานะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับพี่น้อง โชคดีเนาะนะครับสวัสดีวัน สงกรานต์ด้วยก็จะถึงนี้นะครับมีปีใหม่ไทยนะครับพี่น้องร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขทุกท่านเลยนะครับ ทุกพื้นที่นะครับ นี่ก็ ว่าสวัสดีครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ ไปก่อนครับผม ครับ